สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเกม NARUTO SHIPPUDEN Ultimate Ninja Storm 4 นะครับ หลายคนที่โหลดเกมมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมแท้หรือเกมเถื่อนนะครับ แล้วไม่เคยเล่นเกม PC มาก่อนแบบเพิ่งเคยจับเกมครั้งแรกอะไรเงี้ย ไม่รู้จะไปยังไงโหลดมาแล้วเล่นไม่ได้นะครับ เข้าเกมไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันครับ ก็มันมีจริงๆนะคนที่โหลดมาแล้วนะครับ ซื้อแท้มาด้วยนะครับ แต่ว่าเข้าเล่นไม่ได้นะครับ คนที่เล่นเกมเถื่อนก็โหลดมาแล้วเข้าไม่ได้ก็คิดว่าเกมใช้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันเข้าเกมยังไงนะครับ โอเค พอเข้าเกมมาครั้งแรกนะครับ ตรงนี้เขาจะขึ้นบนหน้าจอว่าเกมมันจะเซฟอัตโนมัตินะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ไปครับ เข้าไปข้างในครับ นี่พอมาถึงหน้าจอนะครับ พอเราจะเล่นเกมนะครับ จะเข้าเกมแล้ว มันจะถามนะครับว่า ตัวเกมยังไม่มีเซฟ ต้องการที่จะสร้างไหม เราก็กดโอเคไปนะครับ เพราะว่าเซฟมันต้องเป็นเกมมันจะเซฟให้อัตโนมัตินะครับ พอเรากดโอเคมาครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเนี่ย หลายคนจะบอกว่าเกมใช้งานไม่ได้นะครับ end user license อะไรเงี้ย data error อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยครับ มันจะขึ้นประมาณตรงเนี้ย แล้วหลายคนก็จะบอกว่าเนี่ยเกมใช้ไม่ได้นะครับ วิธีการเข้าเล่นก็คือกดลูกศรลงนะครับ ที่คีย์บอร์ด เอ้ย คีย์บอร์ดผมไม่ได้ต่อไว้ ผมต่อจอย ก็ กดคีย์บอร์ดได้ไหม ไม่ติดอ่ะ ผมใช้เป็นจอยแล้วอ่ะ โอเค ถ้าเกิดใครต่อจอยแล้วก็กดที่จอยได้เลยนะครับ อนาล็อกขวา อนาล็อกซ้ายลง หรือไม่ก็ D-pad ซ้ายลงนะครับ ก็กดลงมาเรื่อยๆ ให้มันลงมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นคีย์บอร์ดก็ใช้เมาส์ก็ได้มั้ง เดี๋ยวนะ ไม่ได้แล้ว อันนี้มันอยู่ในโหมดจอยแล้วอะใช้เมาส์นะครับ ก็เมาส์เลื่อนลงอะ scroll down ลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ลงมาให้สุด พอมันสุดแล้วมันจะมีคำว่า confirm กับ cancel ก็กด confirm ไปนะครับ กดปุ่ม A นะครับ ตรงนี้ถามว่าตั้งตกลงไหม ยอมรับไหมนะครับ ก็ยอมรับไปนะครับ I agree ข้างบนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น DLC นะครับ ก็กดรับไปนะ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดใครไม่ขึ้น DLC ก็คือไม่ได้ซื้อ DLC ไว้นะครับ เกมแท้ โอเค ก็อยากจะเล่นโหมดไหนก็ทีนี้ก็เล่นได้เลยนะครับ ต่อจอยเล่นไปนะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ